ก็อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นยังมาอยู่ตอนจบค่ะ
ถ่ายแต่รูปเดียว
มาสามตอนเริ่มต้นด้วย
ใช่ อ่ะออกมาเร็วไม่ไหว
ไปแล้วเนี่ย
เอ้าไปแดน
อะไรก็บอกเลย
ไอ้ยังขวัญถามว่า
ไม่บอกจะถึงค่ะ
ถามเรื่องเปลี่ยนชุด
คือว่า
เพิ่งออก
เพิ่งออกจากโรง
ออกจากโรงพยาบาลเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
จากโรงพยาบาลป่วยเป็นอะไร
เป็นอะไรค่ะลูกสาวเป็นอะไร
ได้อ่ะ เพิ่งป่วยออกจากโรงพยาบาล
เอาไปแล้วนะไปแล้วนะ
เรื่องงานให้เขาก่อน
เรื่องงานด้วยเหรออ่ะ
พี่ขวัญค่ะวันนี้มาร่วมงานเดินพรมม่วงของเราด้วย
ค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาเดินพรมม่วงกับ Nine Entertain นะคะ เพราะว่าขวัญกับ Nine Entertain ก็ อยู่กันทุกทศวรรษแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบว่า14 15อะไรอย่างเงี้ย จนตอนนี้25ก็ยังอยู่ที่เดิม
เออ 25
ก็ดีใจที่ให้พื้นที่พรมม่วงกับขวัญอุษามณีในอายุ 25 นะคะ
ทาลิปอะไรต้องทาลิปอะไรมา
วันนี้ทาลิป matte เบอร์ 5ของ UC Cosmetic ปากเล็กปากบางอยากอวบอิ่ม